สวัสดีท่านผู้ชมที่น่ารักทุกท่านด้วยนะครับ คลิปนี้พี่เต่าจะมาเปิดเผยความลับของดาบทั้งเจ็ดเล่ม ว่ามีดาบอะไรบ้างและความลับคืออะไรนะครับผม คลิปนี้พี่เต่าจะมาเปิดเผยให้ทุกคนได้ดูกันนะครับผม โอเค เราไปดูกันนะครับ อย่างแรกนะครับ ให้เราไปที่เกาะ สี่พันสี่ร้อย ให้ไปคุยกับ เอ็น พี ซี ตรงสะพานนะครับผม เอ็น พี ซี จะบอกใบ้ให้เราว่าความลับของดาบคืออะไรบ้างนะครับผม แต่ไม่เจาะจงนะครับผม แต่เป็นรูปร่างสีดำนะครับผม ให้เราใบ้เอาเองนะครับผมว่าใส่ออฟอะไรกับดาบอะไรนะครับผม ซึ่งมันก็เดาไม่ยากเลยครับ มันจะยากก็ต่อเมื่อออฟนั่นแหละครับ โอเค วันนี้พี่เต่าจะมาเปิดเผย เปิดโปงทุกอย่างนะครับผมในนี้นะครับดาบเล่มที่หนึ่ง ทาชิเบลด ทาชิเบลดบวกออฟลม จะมี skill พิเศษขึ้นมา คือเมื่อโจมตีโดนศัตรู จะมีวายุหมุนเพิ่มขึ้นมา ทั้งสอง skill และสร้าง damage ให้กับศัตรูวิธีรับดาบ ดาบทาชิจะ drop จากมอนเลเวล สามสิบ เกาะเริ่มต้น ดาบเล่มที่สอง Shark Blade Shark Blade บวกออฟน้ำแข็ง Shark Blade บวกออฟน้ำแข็งจะมี skill พิเศษขึ้นมา เวลาโจมตีโดนศัตรูจะมีฟองน้ำระเบิดออกมา และสร้างความเสียหายอือหือ อย่าหาเอาไปล่าค่าหัวเชียวนะครับวิธีรับดาบ Shark Blade Shark Blade จะ drop จากมอนเลเวล สองร้อยสามสิบ ที่เกาะอาลอง โลกหนึ่ง ดาบเล่มที่สาม กระบองสายฟ้าบวกออฟลม skill พิเศษคือการสร้างร่างแยกออกมาและระเบิดตัวเอง มันจะไปไหนมันวะอย่าหาเอาไปล่าค่าหัวเด็ดขาด เพราะโคตรกาก วิธีรับดาบ จะ drop จากมอนเลเวล เก้าร้อยห้าสิบ ที่เกาะสกาย โลกที่หนึ่ง ดาบเล่มที่สี่ กระบองสายฟ้าบวกออฟสายฟ้า skill พิเศษคือการระเบิดของดอกซากุระ และสร้าง damage ดาบเล่มที่ห้า อวารอนบวก of Dark skill พิเศษคือการเสกดาบออกมาสี่เล่ม และเข้าโจมตีศัตรู และจะดูดเลือดให้กับเรา เด้ง เอช พี ให้กับเรา การรับดาบคือการตีพวกโจรหรือ minion ตาม map เกิดทุกๆ สิบถึงสิบห้า นาที มีโอกาสที่จะได้ครอบครองดาบอวารอน ดาบเล่มที่หก ค้อนฮาโลวีนบวกหัวฟักทอง skill พิเศษคือจะเสกแจ็คออกมาทำ damage พร้อมกับแรงระเบิด วิธีการรับดาบ จะหาได้เฉพาะในอีเวนต์ฮาโลวีนเท่านั้น จะ craft เอาก็ได้ หรือจะเสกแจ็คเอาก็ได้ มีโอกาส drop เหมือนกัน ดาบที่เจ็ด ขวานปูบวก of Dark skill พิเศษคือจะเสกปูออกมาทำ damage ใส่ศัตรูแล้วก็ระเบิด วิธีการรับดาบคือ drop จากบอสปูทะเลโลกที่สาม มันจะสุ่มเกิด หรือจะ craft เอาก็ได้ แต่วัตถุดิบค่อนข้างหนัก แนะนำให้ตี drop เอาดีกว่า เอาละครับผมเป็นยังไงกันบ้างครับผมกับ skill ดาบพิเศษทั้ง เจ็ด เล่มนะครับผมอัปเดตเจ็ดนี้นะครับ ก็ใครชอบคลิปแนวนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้พี่เต่าด้วยนะครับผมก็ใครอยากให้พี่เต่าทำคลิป แบบไหนก็ลองคอมเมนต์มาได้นะครับผมก็สำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนสวัสดีครับผม